จะบอกเธอวันนี้เพราะมั่นใจ
วันนี้ไปดูหนังกันไหม
พี่ผมว่านะชาตินี้ก็ไม่ได้ไปหรอกนี่นั่งเขินม้วนอยู่นั่นน่ะ
สวัสดีครับ
นะครับ
เดี๋ยวฉันจะร้องเพลงบิ้วให้ลูกค้าเอง น้องมิกครับน้องมิกน้องมิกน้องมิกแป๊บนึงครับน้องมิก พี่สกลเนี่ยวานเราหน่อยได้ไหมครับคือช่วยเล่นเพลงให้พี่สกลสักเพลงได้ไหมครับคือตอนนี้ลูกค้าเนี่ยเขาเหมาร้านเราเพื่อจะบอกรักแฟนเพื่อจะขอแฟนแต่งงานนะครับแต่ตั้งนานแล้วครับเขายังไม่กล้าบอกแฟนเขาสักทีอ่ะพี่สกลอยากได้เพลงเนี่ยเพื่อจะสร้างบรรยากาศให้เขาบอกแฟนแต่งงานนะครับผม ขอสักเพลงนะครับน้องมิก ได้ครับพี่สกลแล้วเล่นเพลงไหนครับ
เพลงที่เกี่ยวกับความรักอะครับ เพลงอะไรดีอะพี่
ดาวลูกไก่ โอ้ชีวิตคิดชะไหนตก ว่าใครหนอใครเลยคิดปะติงเพลง
มันใช่เพลงความรักที่ไหนเล่า
ความรักระหว่างแม่กับลูกลูกเจ็ดตัวกระโดดเข้ากองไฟเลยนะเฮ้ย แม่จ๋าแม่จ๋า
พี่เอา โอ้ย เอาเพลงนี้ครับเพลงฉันรักเธอของทาทายัง
ไม่บอกลูกค้า เค้กได้แล้วครับ เค้กได้แล้วครับ
เค้กครับ
ครับผมครับโอ้โหวันนี้เป็นโอกาสดีมากเลยนะครับคือร้านเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับคือที่มีคู่รักเนี่ยมานั่งทานแล้วก็มานั่งสั่งเค้กที่ร้านเรานะครับร้านเราจะมีเพลงพิเศษมอบให้โอเคไหมครับผม
โอเคครับ
พร้อมนะครับ เป็นเพลงพิเศษที่มอบให้นะครับเต็มที่เลยครับพร้อมครับ ครับผม จะบอกเธอวันนี้ให้เธอฟัง หวังว่าไม่ช้าเกินไป จะบอกเธอวันนี้เพราะมั่นใจ
วันนี้อากาศดีนะ
จะบอกเธอวันนี้ให้เธอฟัง หวังว่าไม่ช้าเกินไป จะบอกเธอวันนี้เพราะมั่นใจ
วันนี้ไปดูหนังกันไหม
ดูหนัง โอ๊ย ระวังร้อนทุกคน จะบอกเธอวันนี้ให้เธอฟัง หวังว่าไม่ช้าเกินไป จะบอกเธอวันนี้เพราะมั่นใจ
ขอไปกดตังค์แป๊บหนึ่งนะ
โอ้ยเดี๋ยวนี่โอ้ยนี่น้องจะมีอะไรบอกแฟนน้องน้องก็บอกไปเลยนี่พี่อึดอัดมากเลยเนี่ยคือพูดเลยบอกไปเลยน้อง
นี่โอ๊ตจะบอกอะไรมีนนะคะ
แฟนน้องจะขอน้องแต่งงานนะครับ
อ้าวพี่ นี่ผมกำลังจะบอกด้วยตัวเองอยู่แล้วเชียว
บอกตอนไหนก็น้องนั่งอึกอักอยู่นั่นนะพี่ก็เห็นแล้วพี่ก็อึดอัดนะน้อง
โอ้พี่ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผมเลยนะ ถึงวันนี้ผมจะไม่กล้า แต่วันหน้าผมก็ต้องบอก
แล้วน้องจะบอกแฟนน้องตอนไหน ฮะน้องจะบอกแฟนน้องตอนไหน ชีวิตคนเรามันสั้นนะน้อง จะตายวันตายพรุ่งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ดูอย่างเจ้านายพี่ดิแต่งงานกับแฟนไม่ถึงปีตอนนี้แฟนนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล น้องมีอะไรอยากจะพูดอะพูดไปเลย ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป ถึงตอนนั้นนะ เราพูดอะไรออกไป เขาอาจจะไม่ได้ยินเราแล้วก็ได้
นี่โอ๊ตจะขอมีนแต่งงานเหรอ
แล้วมีจะแต่งกับโอ๊ตไหมล่ะ
แต่งดิ
มีน ขอบคุณนะมีน
ประธานโทษครับ ซุ่มเฮานี่คือจะซึ่งกันอีกนานบ่ล่ะ แยกย้ายกันทำไมเก็บของไปเยี่ยมคุณน้ำหวานกันเร็วๆสิ เดี๋ยวพี่ช่วยเก็บนะครับผมพักกันนานๆเร็วๆนี่เก็บของดิเฮ้ย